อันนี้ขอ interrupt ได้ไหมคะขอถามนิดนึงได้ไหมคะว่ากำลังทำอะไรยังไงคะ
หนูกำลังทำ อันนี้อยู่ครับ
ทำอันนี้เหรอครับ
ทำดินอยู่ครับ
อ๋อระบายสีดินอย่างนี้เหรอคะ
ครับ ทุกคน อย่าลืมนะครับว่าทุกคนต้องกระทืบไลค์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ 1,000 ล้าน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 ด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้ขอคอมเมนต์จากท่านผู้ชมเหรอคะ
ครับ
ครับผมครับงั้นก็ต้องตั้งใจทำให้สวยๆนะคะ
ครับ
ไอ้ที่จุดที่ระบายอยู่นั่นคือถนนเหรอคะหรือว่าอะไรยังไงดินยังไง
มันเป็นเหมืองครับ
อ๋อเป็นเหมือง
แต่ที่อยู่ตรงนี้มันเป็นหญ้าครับมันเป็นหญ้าของดิน หรือไม่ก็เรียกว่าดินก็ได้อันนี้คือดินอันนี้คือหญ้าครับ
อ๋อข้างล่างคือชั้นดินน่ะเหรอคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ตรงนี้เป็นแก๊สโลกครับ
อ๋อเป็นแก๊สโลกแล้วตรงนี้ชั้นนี้คืออะไรนะคะขออนุญาตนิดนึงค่ะตรงนี้คืออะไรนะคะตรงเนี้ยค่ะ
เป็นเบสโลก เหมืองอันนี้เป็นดิน
เหมือง
เหมืองแก๊สโลก
อ๋อ
แก๊สโลกก็ต้องระบายสีดำครับ
ครับผมครับอ๋อมันเป็นแก๊สโลกนะคะ อ๋อโอเคค่ะ อืม พอเสร็จแล้วอธิบายคุณผู้ชมอีกรอบนึงสะดวกไหมคะได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไลฟ์บอกคุณผู้ชมอีกทีนึงนะครับ โอเคไหมครับ
ครับ
โอเคครับผม